10 อันดับถนนที่เชื่อว่ามีวิญญาณสิงสู่ 10 อันดับถนนที่เชื่อว่ามีวิญญาณสิงสู่ ถนนบางสายทั่วโลกไม่ได้เป็นเพียงแค่เส้นทางเดินทาง แต่ยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ และวิญญาณที่เล่าขานกันวันนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 10 ถนนที่เชื่อว่ามีวิญญาณสิงสู่ อันดับที่ 10 ถนนอีสเทิร์น Eastern Boulevard อังกฤษ ถนนเส้นนี้มีตำนานเกี่ยวกับหญิงสาวที่มักปรากฏตัวในยามค่ำคืน เธอจะเดินอยู่ริมถนน และหายตัวไปเมื่อมีคนเข้าใกล้ อันดับที่ 9 ถนนดับเบิลซี Double Tree Lane สหรัฐอเมริกา เล่ากันว่าถนนนี้มักมีเสียงร้องของเด็กในยามค่ำคืน และบางครั้งผู้คนเห็นเงาปริศนาเดินตามรถไปจนสุดถนน อันดับที่ 8 ถนนจูลิโอ คาสเตโย Julio Castello Road เม็กซิโก ถนนสายนี้มีเรื่องเล่าว่ามีผู้พบเห็นชายปริศนาที่โบกรถในยามดึก แต่เมื่อหยุดรถชายคนนั้นกลับหายไปในพริบตา อันดับที่ 7 ถนนไฮเวย์หมายเลข 666 ไฮเวย์ 666 สหรัฐอเมริกา ถนนที่ได้ชื่อว่าถนนปีศาจนี้เต็มไปด้วยรายงานเกี่ยวกับการเห็นเงาดำปริศนา และยานพาหนะที่ปรากฏขึ้นอย่างลึกลับ อันดับที่ 6 ถนนโอลิมปิก Olympic Road อินโดนีเซีย ถนนสายนี้มักถูกพูดถึงในตำนานท้องถิ่นว่า เป็นที่อยู่ของดวงวิญญาณที่ลอยวนอยู่บนถนนในยามค่ำคืน อันดับที่ 5 ถนนอาโอคิกาฮาระ เอโอคิกาฮาระโรด ญี่ปุ่น ป่าอาโอคิกาฮาระถูกเล่าขานว่าเป็นสถานที่ที่มีพลังงานลึกลับถนนที่ตัดผ่านป่าแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าขนลุก อันดับที่ 4 ถนนเพมเบอร์ตัน Pemberton Road ออสเตรเลีย เรื่องเล่าว่ามีผู้พบเห็นวิญญาณหญิงสาวในชุดขาวเดินข้ามถนน และหายไปในทุ่งหญ้าในยามค่ำคืน อันดับที่ 3 ถนนเดอะเบลเชอร์ The Belcher Road แคนาดา คนท้องถิ่นเล่าว่าในยามค่ำคืนมักมีเงาชายแก่ปรากฏตัวใต้ไฟถนน เงานั้นหายไปทันทีเมื่อเข้าไปใกล้ อันดับที่ 2 ถนนไบรดิกตัน BRIDES Dixon Road เวลส์ ถนนนี้มีตำนานเกี่ยวกับเจ้าสาวที่เสียชีวิตในวันแต่งงานเธอมักปรากฏตัว เพื่อเตือนผู้ขับขี่ให้ขับรถอย่างระมัดระวัง อันดับที่ 1 ถนนปาซาดูลู Passage du Loup ฝรั่งเศส ถนนสายนี้มีเรื่องเล่าของหมาป่าวิญญาณ ที่มักปรากฏตัวในยามค่ำคืนเชื่อกันว่าหมาป่านี้มีหน้าที่ปกป้องหมู่บ้านจากสิ่งชั่วร้าย คุณกล้าเดินทางบนถนนเหล่านี้หรือไม่ หรือคุณเคยมีประสบการณ์ที่ลึกลับบนถนนแห่งใด คอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังได้เลย